ครับสวัสดีครับเกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องวันนี้ก็จะมาแนะนำสายพันธุ์ข้าวนะครับ ตัวนี้นะครับ บ้านผมเองนะครับเขาเรียกว่าข้าวเหนียวแดงครับพี่น้องตัวนี้เป็นงานวิจัยสุรินทร์ของจังหวัดสุรินทร์นะครับข้าวเหนียวแดง มะลิ105ผสมกับ ข้าว สังหยดนะครับหรือข้าวมันปูนะครับของจังหวัดพัทลุงได้ออกมาเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้นี่แพร่กระจายหลายออกมาหลายปีแล้วครับเป็น10 กว่าปีแล้วครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี่บางพื้นที่ก็จะเรียกว่า ข้าว พวงชมพูนะครับแล้วก็ ศูนย์วิจัยพัฒนาของอำเภอชุมแพเอาไปพัฒนาต่อนะครับก็ได้ชื่อว่าทับทิม ชุมแพนะครับทับทิมชุมแพหรือข้าวทับทิมนะครับคือออกไปจาก เม้นหลักก็คือออกไปจากเขาตัวนี้แหละครับของงานวิจัยของจังหวัดสุรินทร์ ชื่อตั้งต้นเดิมก็คือข้าวเหนียวแดงนะครับ โดย ลักษณะประจำพันธุ์กับข้าวเนี่ยจะเป็นเมล็ดสีฟางอ่อนนะครับเหมือนข้าวเจ้าเลยครับเพราะว่าข้าวสายพันธุ์นี้ก็คือหุงก็ได้หนึ่งก็ได้ ข้าวเหนียวแดงเพราะว่า พอทั้งพ่อทั้งแม่นี่เป็นข้าวเจ้าครับเป็นข้าวเจ้าแต่ว่าลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ เวลาเขามาปลูกเนาะพอปลูกจนมันเกิดความนิ่งอ่ะความนิ่งอ่ะหมายความว่ายีนทางลักษณะของ ข้าวเหนียวเนี่ยยีนของข้าวเหนียวมันจะเยอะกว่านะครับก็เลยเอิ้นข้าวเหนียวแต่ว่าสรรพคุณเนี่ยครับ กินข้าวให้เป็นยาเนาะ มันจะเหมือนข้าวเจ้านะครับเหมาะสำหรับ ผู้ที่ คุ้มน้ำตาลนะครับหรือดัดเป็นข้าวที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำนั่นแหละครับ ลดความเสี่ยงหลอดเลือด ลดความเสี่ยงโรคมะเร็งนะครับเขาพวกนี้เพราะว่าพวกสีเนี่ย
มันก็จี้เราเห็นแล้ว
วิตามินอีนี่สูงครับพี่น้องผู้ใดเป็นมือสาเท้าสาเนี่ยกินเดือนหนึ่งเนี่ยเห็นผลเลยครับ
ส่วนนักกันนาที
หายชาอันนี้ก็เรียกว่าข้าว
ต่อไหมต่อไหมต่อไหม
เหนียวแดงนะครับพี่น้องแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ต่อไหม
อีกหนึ่งตัวตัวนี้จะเป็นข้าว เหนียวแดง
ได้เหรอเว้ย
ครับเป็นพืชGI หรือ IG นี่แหละผมก็จำไม่ได้ ของอำเภอภูหลวงครับของอำเภอภูหลวงนะครับ
นอนไป ไปนอนกับอูไป ไปนอนเรียนน้ำมัน
ของเมืองเลยครับอันนี้เป็นข้าวเหนียวแดงเหมือนกันนะครับลักษณะเมล็ดจะ
เดี๋ยวมันก็กวนที่หรอก เดี๋ยวดี
อ้วนแล้วก็ใหญ่นะครับอ้วนใหญ่พี่น้อง
นายเห็นที่มันเห็นบ่นี่ไหม สบายจีนี่
อันนี้ก็คุณสมบัติเหมือนกันเลยนะครับกับข้าวเหนียวแดงของงานวิจัยของจังหวัดสุรินทร์นะครับทานข้าวให้เป็นยานะครับเหมือนกันทุกประการนะครับกับมี2ตัวช่วยให้พี่น้องเลือกนะครับกับข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนะครับ
เห็นที่เราสบายจี
อันนี้ของเมืองเลยนะครับ พืช GI ของ อำเภอภูหลวงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ของ สุรินทร์นะครับแล้วแต่พี่น้องมักแล้วแต่พี่น้องชอบเด้อครับทานข้าวให้เป็นยานะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ